วัสดีครับคาร์ไบรท์ โปรดักส์นะครับ ขอรีวิวอีกสักหนึ่งคันสำหรับวันนี้นะครับ อันนี้เป็นรถ Isuzu D-Max นะครับโฉม 2012 ถึง 2015 16 17 18 19 นี่ใช้ด้วยกันได้หมดนะครับ มาที่ร้านเรานะครับทำหุ้มเบาะแบบสวมเบาะแคปฟองน้ำฉีดปูพื้นอันนี้ครบเซตเลยนะครับ เดี๋ยวผม ถ่ายให้ดูใกล้ๆนะว่าหลังจากทำเสร็จเป็นยังไงนี่คือหุ้มเบาะแบบสวมงานของคาร์ไบรท์ โปรดักส์นะครับ จะไม่ย้วยไปย้วยมานี่ใส่ไปแล้วเป็นอย่างนี้เลยนะฮะนี่จัดการให้เสร็จนะฮะเราตัดตรงรุ่นนะครับดูรอยตะเข็บเลยครับ นี่ดูนะครับไม่มีการตัดแต่งใดทั้งสิ้นนะครับดูด้านหน้าอันนี้ต่อแบบเยอะมากนะครับ นะวิธีการเย็บนะฮะเข้างานดูนะครับ สวมทับของเดิมนะครับตอนนี้เป็นลาย VIP นะฮะตัวนี้นี่ครับนะเราเก็บงานเรียบร้อยหมดนะครับด้านหลังทำกระเป๋าสองข้าง ที่สำคัญคือของเราเป็นหนังลามิเนตนะฮะตัวหนานี่หนา1 มิลมีฟองน้ำ5 มิลแล้วก็รองด้วยผ้าทีคอร์ดนี่เห็นฮะอย่างเงี้ยด้านผ้าทีคอร์ดนะครับไม่ใช่เป็นฟองน้ำขุยๆเหมือนอย่างทั่วๆไปที่เขาทำกันตามท้องตลาดนะครับแต่ของเรานี่ใช้หนังเกรด A ตัวหนานะครับใช้ทนนะแล้วก็มีฟองน้ำ5 มิลแล้วก็มี ลามิเนตด้วยผ้าทีคอร์ดทั้งหมด3ชั้นเลยนะครับสำหรับด้านหน้าสัมผัสของรถรุ่นนี้นะครับในเบาะแคปก็เหมือนกันนะครับด้านหน้าสัมผัสนี่เราก็จะเป็น มีฟองน้ำอยู่ข้างในเป็นฟองน้ำฉีดนะฮะแล้วก็จะมี ผ้าทีคอร์ดและรองฟองน้ำนะฮะคือการลามิเนตลงไปนะครับแล้วเราเอามาตัดเย็บ นะครับด้านในนี่เบาะแคปนี่เป็นโครงน้ำไอเป็นโครงเหล็กอยู่ข้างในเลยนะครับแล้วก็จะล็อกน็อตนะสองข้างนะครับเบอร์10สองข้างซ้ายขวาเปิดเอาเครื่องมือก็เปิดจากข้างหลังข้างหน้า นะครับเวลาเปิดเครื่องมือก็จะเปิดอย่างนี้ครับเดี๋ยวให้ช่างเปิดให้ดูนะครับ เปิดเป็นอย่างนี้ นะฮะ ใช้แรงนิดนึงนะครับนี่แล้วเปิดเอาเครื่องมืออย่างนี้ นะครับสามารถที่จะเอาได้เนี่ยนะครับนี่แล้วก็ปิดลงไปนะครับนี่งับลงไปอย่างนี้นะ สะดวกสบายนะเบรกไม่ต้องห่วงคนนั่งแล้วจะหล่นฟองน้ำจะยุบนะตัดไปได้เลยนะครับสำหรับเบาะแคป ฟองน้ำฉีดเป็นยังไงฟองน้ำฉีดมาดูกันนี่ครับฟองน้ำฉีดเป็นอย่างนี้ไม่ใช่ฟองน้ำอัดไม่ใช่เศษฟองน้ำมาอัดกันฟองน้ำฉีดก็คือขึ้นมวลมาเลยนะครับแยกเป็นตัวพิงแล้วก็เป็นตัวนั่งข้างในก็จะเป็นโครงเหล็กนี่ผมถ่ายให้ดูนะครับเนี่ยเห็นโครงเหล็กไหมครับ นะโครงเหล็กตัวเนี้ยเป็นตัว ยึดฟองน้ำข้างในนะฮะก่อนที่จะเอามาห่อหนังนะครับแล้วก็นี่ฮะเห็นเป็นร่องไหมฮะนี่เห็นจะมีเหล็กอยู่นะครับนี่เห็นนะครับตัวนี้ก็แยกส่วนเป็นอย่างนี้ นะครับแยกส่วนออกมาเป็น2ส่วนนะครับตัวพิงกับตัวนั่งนะครับในการออกแบบของทางร้านเนี่ยเบาะแคปนะฮะในแคปเนี่ยเป็นพื้นที่มันจำกัดฉะนั้นเราต้องการที่จะนั่งให้สบายมันก็ต้องให้มันกว้างๆแต่แคปมันมีแค่นี้นะครับเราไม่สามารถที่จะทำให้มันนั่งสบายเหมือน4ประตูได้แต่เราทำให้ใกล้เคียงได้ ใกล้เคียงคือยังไงนะครับอย่างนี้นี่ผมนั่งให้ดูนะครับ มุม curve เป็นอย่างนี้เพื่อจะรับใต้น่องเห็นไหมครับนี่ข้างหน้าเห็นไหมครับมุม curve อย่างนี้เพื่อให้รับใต้น่องจะเอียงลงอย่างนี้ครับนี่เราก็ทำเอียงลงมาอย่างนี้ เสร็จแล้วนะครับข้างหลังเนี่ยจากเรานั่งตรงๆอย่างนี้เราก็ปรับให้มันเอียงขึ้นเหมือนเราคนขับรถนะครับเวลาเราปรับเบาะตรงกับเบาะเอียงเบาะเอียงก็ขับนั่งสบายกว่าแต่ถ้าเราเอียงเยอะเราก็ต้องเสียพื้นที่ด้านนี้ด้านหน้าเยอะทำให้ขาตรงนี้ติดได้นะครับฉะนั้นถ้าความสูงนะฮะ อยู่ที่ประมาณ160ก็จะนั่งสบายๆนะครับแต่ถ้าสูงกว่านั่งก็ต้องขยับเบาะนิดนึงนะครับไปตามกลไกของ การใช้งานนะครับส่วนมากคนใช้รถกระบะก็พ่อขับเมียนั่งข้างลูกนั่งหลังนะฮะนะครับนี่คือการหลักการใช้กำลังชีวิตกำลังสร้างตัวเองกันนะครับฉะนั้นนะกว่าผ่อนค่างวดหมดนี่นะฮะแต่งก็ <laughs> จะได้ครบชุดทีเดียวให้คุ้มค่าเงินนะฮะบางคนก็ไปซื้อประหยัดเงินไปซื้อแบบถูกมาสุดท้ายก็ต้องเอามาทิ้งมันไม่ได้อย่างที่คิดนะฮะบางทีก็เอาบางคนก็เอาแต่รูปสวยอย่างเดียวไปซื้อแบบประเภทโครงไม้มาถึงก็ตั้งในหลังสูงๆคล้ายๆกันดูคล้ายๆกันแต่งานออกไปคนละแบบกันนะสุดท้ายก็ต้องเสียเงิน2ต่อกลายเป็นซื้อของแพงไปเลยนะครับฉะนั้น ก่อนที่จะซื้อเบาะแคปศึกษากันดีๆนะครับได้ฟังคลิปผมแล้วเนี่ยเป็นข้อมูลในการตัดสินใจสำคัญที่สุดคือฟองน้ำฉีดนะครับและก็หนังที่ใช้ในการเย็บ ทางร้านมีปูพื้นด้วยนะครับปูพื้นนี่ถ้าเป็นตัวหนา13 มิลเนี่ยจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับทางของร้านเราเนี่ยนะฮะข้างในเป็น XPE นะครับและด้านนอกนี่เป็นฟองน้ำไม่ได้เป็น XPE ทั้งหมด2ชั้นที่ทำให้มันกระด้างนะครับเราจะต้องการใช้ความซอฟต์นะฮะเวลาทำเบาะนะฮะไม่ว่าส่วนไหนก็จะต้องมีส่วนของ เป็นฟองน้ำเพื่อรับรองรับ การ soft ของการนั่งเขาเรียกว่า soft ของการนั่งนะฮะให้เป็นมิตินะครับถ้าเป็นXPE เลยเอาไปตั้งเลยก็กระด้างหมดนะครับ นะพอใช้ไปมันก็ คือไงนะครับมันก็จะพองๆนะครับนะของเรานี่ถ้าทำใครทำกันตั้งแต่รุ่นแรกๆนะครับก็จะใช้เป็น XPE บวกฟองน้ำนะฮะที่ทำมารุ่นเจ้าแรกๆกันนะครับเสร็จแล้วก็ หนังที่ใช้ถ้าเป็นใช้หนังไม่ดีใช้หนัง PU เนี่ยขูดมาก็จะเป็นผงหมดเลยนะครับแต่ว่าถ้าของทางร้านเราเนี่ยใช้หนังเกรดเดียวกับตัวทำเบาะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับเป็นหนัง PVC เกรด A นะครับไม่ใช่หนัง PU นะครับคนเข้าใจผิดกันเยอะมาก PU คือหนังที่ทำเลียนแบบนะครับหนังแท้นะครับเสร็จแล้วว่าใช้เคมีไปไม่เท่าไหร่ผงตรงนี้ก็จะยุ่ยหมดนะฮะใครที่ใช้ของก๊อปก็คงเคยเห็นนะครับนี่คือปูพื้นของงานของทางร้านคาร์ไบรท์ โปรดักส์นะครับเสร็จแล้วเราก็เป็นโรงงานเย็บตัวตนเราอยู่ลาดพร้าว124ตัวนี้มีตัวปิดล็อกด้านบนด้วยนะครับถอดมาล้างได้เนี่ยเป็นกึ๊บอย่างนี้นะครับกึ๊บอย่างนี้แล้วเอามาเคาะเคาะแล้วก็ล้างน้ำได้เลยนะครับตัวนี้เป็นเขาเรียกว่าเส้นใยไวนิลหรือว่าตัวเสริมด้านบนเวลาใส่ลงไปนะครับก็สามารถที่จะกดนะฮะ เนี่ยฮะกดลงไปดังกึ๊บเลยครับนี่กดลงไปอย่างนี้ นี่ถอดได้หมดนะถอดตรงนั้นมาให้ดูนะครับ นี่ดึงมาลายอย่างนี้เลย เสร็จแล้วก็เคาะเคาะเคาะแล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ นะแล้วก็ลงกึ๊บเลยนะครับ กดไปไม่ต้องห่วงนะครับกดลงไปให้ตำแหน่งให้ลงนี่กดลงไปให้ตำแหน่งลงกึ๊บนี่อย่างนี้ไม่ต้องห่วงนะครับด้านคนขับก็เหมือนกันนะป้องกันไม่ให้ไปโดนแป้นคันเร่งนะครับแป้นเบรกอะไรก็แล้วแต่นะครับนี่ สวยๆแบบนี้นะฮะเลือกสีได้ นะฮะ ชอบเป็นแบบไหนสีดำสีแดงสีเขียวสีชมพูจัดการได้หมดนะครับนี่เราอยู่ลาดพร้าว124เราเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานตัวตนของเรานะครับไม่ได้ สร้างเป็นโกดังนะครับแต่เราก็อยู่กันจำนวนเยอะจอดรถกว้างขวางสะดวกสบายลาดพร้าวนะครับเราอยู่ย่านลาดพร้าว124ซอยย่อยซอย9นี่ผมถ่าย360องศาให้ดูนะครับนะห้องรับรองลูกค้าพร้อมเสร็จนะครับ ขอบคุณลูกค้านะครับที่ให้ถ่ายวิดีโอนี้แล้วก็ ชอบสีไหนมาเลือกกันได้เลยหรือโทรมาคุยกันก่อนได้นะครับ 0917099960 0917099960 นะครับเป็นทั้งเบอร์โทรศัพท์และ ID Line ขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ